มึงหยุดเปิดตัวแบบนี้ได้แล้ว มาก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม SIRI IV นะครับ ก็วันนี้มาเปลี่ยนแนวจาก Call of Duty มาเป็นเกมฟรีที่แทบจะไม่มีคนรู้จักเลย ซึ่งก็คือเกมเครื่องบินรบเอ่อ Modern Warplane นะฮะ เกือบจะลั่น Modern Warship แล้วกู โดยเกมนี้นะครับ มีเครื่องบินรบหลากหลายประเทศ เอ้ย หลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งเครื่องที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือ มิก ยี่สิบเก้า เป็นเครื่องบินของรัสเซีย หรือโซเวียตวะจำไม่ได้ แต่ก็มีเครื่องบินลำอื่นอย่าง เอฟ สิบแปด เอฟ สิบสี่ อ่า เอฟ สิบห้า นะฮะ มีเครื่องซู ยี่สิบห้า จากเกมเอ่อ Call of Duty Modern Warfare ภาค สองพันสิบเก้า มี เจ ส สามสิบเก้า Gripen ด้วย เชื่อไหมว่ากองทัพไทยเรานี่ใช้เครื่องบินลำนี้ป้องกันประเทศนะครับ แล้วก็มี อ่าไอเจ้า อาร์ เอฟ น่าจะย่อมาจากราฟาเอลมั้ง เครื่องบินอิตาลี แล้วก็มีปาร์ค พี เอ เค ผมไม่รู้มันย่อมาจากอะไรนะฮะ แม่งเหมือน เอฟ ยี่สิบสอง ชิบหายเลย แล้วก็มีซู สี่สิบเจ็ด เครื่องบินรัสเซีย มีเอเทนด้วย
My fucking gun goes.
เอเทนที่มันลั่นเบอร์นั่นแหละ เป็นเครื่องบินรบปูพรม ผมชอบลำนี้มากเลย ดีไซน์มันเท่ดี แล้วก็มี อ่า นี่ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ เครื่องบินสหรัฐอเมริกัน เครื่องบินที่หนึ่งในลำที่ผมชอบมาก แล้วก็มี เอฟ สามสิบห้า ตระกูลเดียวกับ เอฟ ยี่สิบสอง เลย และนี่อะไรเนี่ย Mitsubishi เอฟ สาม มองจากปกนึกว่าเครื่องบินประเทศไทย ดูธงแล้ว โอ้โห เครื่องบินญี่ปุ่น เป็นเครื่องบินญี่ปุ่น แต่ทำไมลายด้านหลังแม่งลายไทยไทยวะ เหมือนเหมือนคนไทยทำอ่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เราสุดท้ายก็มอร์แกน ก็ได้ช่วยยืนยันกับผมทีดีว่านี่คือเครื่องบินของมนุษย์ใช่ไหม ทำไมมันหลุดโลกจังวะเฮ้ย What the fuck เครื่องบินหลุดโลกชิบหาย ก็เท่านี้แหละ เครื่องบินที่ผมรู้จักและผมชอบนะ มันมีอีกหลายลำมาก บางลำก็ต้องเติม ตัดมาดูที่เอ่อ missile กันบ้างนะครับผม missile ผมใช้เอ่อ แอล เอ ยู แปด นะฮะ แม่ง missile อเมริกา แต่เครื่องบินกูเป็นเครื่องบินรัสเซีย เยี่ยม ประสิทธิภาพถ้าเทียบกับอันแรกนี่แม่งโคตรกากเลย ปืนกลผมก็มีแค่อันเดียว ปืนกลอเมริกาด้วยนะ อันนี้ skin ไม่ <laughs> ผมไม่พูดถึง skin อยู่แล้วแหละ เพราะแม่งไม่ได้เพิ่มให้อะไรแม่ง skin เติมเลยนะ สามสิบเอ็ดบาทได้ skin ลายชมพู เยี่ยม เออ นี่ค่อยฟรีหน่อย แล้วก็ flare คือถามหน่อย flare มึงต้องมียังเปลี่ยนแบบนี้ด้วยเหรอ มีรัสเซียใส่ flare อเมริกา ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย flare ทุกอันมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แค่เปลี่ยนลายเฉยๆ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับเครื่องบินผมนะครับ เพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าผมเพิ่งเวลเซียม ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เล่นเลย มา เราจะเปิดศักราชให้พวกแม่งกระจัก เปิดด้วย missile ใส่มิกยี่สิบเก้าเลยพี่น้อง ไม่ตายก็ยิงอีก ไม่ตายก็อีกรอบหนึ่งเอ้ย สามชุดแล้วตายเลยเหอะ เออ เรียบร้อยแตก มา เอฟ สิบแปด มาเลย เรียบร้อย อ้าว โอ้โห ไอ แตกไปอีกลำหนึ่งสวย เฮ้ย missile ล็อกมา โดนละ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
Holy fucking shit, it's a dinosaur.
ตังพร้อม เวลพร้อม เราซื้อได้ ซื้อแม่งเลย นี่ เอฟ สิบแปด ได้แล้ว เอฟ สิบแปด Super Hornet เครื่องบินสายเลียดอเมริกันนะครับผม แล้วก็ผมก็ต้องซื้อ missile ใหม่เพราะผมเบื่อ missile เก่าๆแล้ว missile นี่ผมมีพอดีเลย ซื้อแม่ง อ่ะอันนี้ให้กูรับอะไรเนี่ย ช่างแม่งสิคุณผู้หญิง กูไม่สน กูจะ skip แป๊บหนึ่ง skip มาเสร็จหมดแล้วทั้ง missile ทั้งเครื่องบิน ไปเล่น และในขณะนั้นเอง สิ่งที่ผมคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เฮ้ย นี่กูต้องมาสู้กับเอเลี่ยนเหรอ เฮ้ย กูไม่ใช่พระเอก Independence Day นะเฮ้ย เออแต่ช่างแม่งเหอะ กูก็ต้องล้มยาน เอ่อ ยานชื่ออะไรช่างแม่งเหอะ ขี้เกียจอ่าน missile ใหม่ที่กูซื้อมานี่คุ้มไหมเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วปืนมัน กำกำกำ กำต้องยิงปืนมันใช่ไหม ยิงปืนก่อนปืนมันโคตรน่ารำคาญเลย เออ ยานยานยานจะชนจะชน บินบินออกไปก่อน บินออกไปก่อน ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวมันยิงเรา โอ้โห ไม่ไม่ออกไม่ได้ออกห่างมันเลย เดี๋ยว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  ออกก่อนออกก่อน เฮ้ยแต่เลือดมันก็ลดนะ สงสัยเราคงต้องยิงป้อมปืนโอ้โหปืนมึงยิงทะลุยานขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย โอ้ยโดนละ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  จะพังแล้วเครื่องกูเฮ้ยเฮ้ยจะชนยานจะชนยาน เฮ้ยโดนละโดนโดนละโดนละไปแล้วกูจะไปแล้วเดี๋ยว เฮ้ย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 จะชนยานนี่คือกูจะบินชนยานใช่ไหม ยิงปืนยิงปืน ออกออกออกปืนปืนปืนอันนั้นปืนร้อนปืนร้อนปืนกลร้อน โอ้ยจะชนยานอีกแล้วจะชนอีกแล้ว ก็ถามหน่อยยานลำนี้เป็นแม่เหล็กเหรอเฮ้ยกูจะบินชนอยู่แล้วเนี่ย ยิงปืน พังไหมอะไรไม่รู้นะพังไหมไม่รู้ บินห่างๆก่อน โอ้โหเฮียเล่นยากจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกแหลก นี่ขนาดเกมเอ้ยปีก กูชนหางเสือยานอวกาศตาย Nice bro อ่าเกิดใหม่ อย่างน้อยก็เกิดไกลอยู่หรอก เกิดไกลหน่อยก็ดี ยานมันลดไปหนึ่งครึ่งเลือดเนี่ย มาละกูมาละ ป้อมปืน เอ เอ มึงจงพังไปซะ จะพังไหม เออพังไปหนึ่งจุดเอ้ย เรียบร้อย จะคืนชีพได้อีกไหมเนี่ย จะพังแล้วเนี่ย ยานมันเหรอเปล่าเครื่องบินรบกู ต้องบินหลบบินหลบบินหลบ บินหลบก่อน หลบกระสุนยังดีหน่อยกระสุนมันไม่ใช่กระสุนติดตาม แต่กระสุนมันเยอะ มันมันเยอะกระสุนเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกระสุนเป็นหาฝนเลยนะเนี่ย หาไปอีกหนึ่งสวย พอละพอละอย่าโดนนะอย่าโดนนะขอบินห่างๆก่อน มาละ ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆแล้วกูไม่ ไอเว